เราจะไปฟังคุณสุทินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้านพูดถึงผลการหารือวันนี้ที่รัฐสภานะคะสามฝ่ายระหว่างสสฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลแล้วก็คณะรัฐมนตรีว่าสรุปแล้วเนี่ยเขาจะเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญหรือเปล่าแล้วฝ่ายค้านเนี่ยมีจุดยืนต่อเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ครับ ครับ อืม
นะคะพูดคุยกันแบบละเอียดละเอียดเลยอ่ะคุณสุทินคลังแสงอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณสุทินคะ
สวัสดีครับคุณสุทินครับ
สวัสดีครับคุณจิรายุครับคุณณัฏฐ์อาภาครับ
ค่ะก่อนอื่นต้องถามถึงผลการหารือในวันนี้ก่อนค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะ
อันดับแรกก็คือมีความเห็นตรงกันว่าจะร่วมกันเปิดสมัยวิสามัญครับ
อืมค่ะ
โดย เอ่อเวลาที่เหลือซึ่งไม่มากเนี่ย รัฐบาลจะเป็นคนทำเพราะว่าถ้ารัฐบาลขอเปิดเองเนี่ย ถ้ารัฐบาลขอเปิดเองจะเร็วกว่าเพราะเข้าค
อืม
ครับ
รม.
ค่ะ
เพราะฉะนั้นรัฐบาล
อืม
วันนี้เนี่ย ท่านประธานชวนทำหนังสือถึงนายกนายกก็จะเข้าครม.พรุ่งนี้
อื
ครับ
ม
เข้าใจว่าพรุ่งนี้ก็จะมีมติขอเปิดแล้วก็จะนำขึ้นทูลเกล้า
ครับ
ค่ะ
ครับอันนั้นข้อที่หนึ่ง
ค่ะ
อืม
ข้อที่สองนี่เมื่อเปิดแล้วเนี่ย เราก็จะสาระที่เราจะพูดคุยกันเนี่ย เรื่องหลักเรื่องใหญ่เรื่องนึงก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อืม
ครับ
ซึ่งยังค้างคาสภายังไม่ได้โหวตใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ถ้าสมมติเปิดแล้วนี่เราเข้ามาโหวตเสีย
อืม
ครับ
มันก็จะเป็นการให้คำตอบกับสังคม กับผู้ชุมนุม
ครับ
ค่ะ
นะดีกว่าเราจะยืดเวลาออกไปอันนี้ก็ รัฐบาลเองก็ฝ่ายรัฐบาลก็รับปากว่าจะเร่งรัดกรรมาธิการ
อืม
ที่ศึกษาอยู่นี่ให้เร็ว
ครับ
ค่ะ
ให้ทัน นะครับให้เร็วให้ทัน
ค่ะ เอ๊ะคุณสุทินคะเห็นนิดนึงค่ะเห็นมีข่าวออกมาว่าทางคณะกรรมาธิการศึกษาธรรมนูญเนี่ยเขาขอขยายระยะเวลาไปอีกสิบห้าวันเหรอคะ
ใช่ ใช่ขอขยายเพิ่มอีกสิบห้าวันซึ่งเราก็ท้วงติง ท้วงติงว่า ทำไมคุณขอขยาย
ค่ะ
คุณทำไมไม่ดูสถานการณ์
อืม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคุณขยายก็ขยายไปแต่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องใช้เวลาขยายก็ได้คุณก็รีบซะ
ค่ะ
อืม
เขาก็รับปาก
อืมกำหนดสิ้นสุด
แม้จะขอขยายไว้แต่อาจจะใช้เวลาไม่เต็ม
ค่ะกำหนดสิ้นสุดเดิมนี่คือต้องต้องพิจารณาเสร็จสิ้นเมื่อไหร่นะคะ
ครับ
ที่จริงเขาก็จะจบเนี่ยฮะยี่สิบสองยี่สิบสามมาแล้ว
อ่ายี่สิบสองถึงยี่สิบสามแต่เขาขอสิบห้าวันขยายเพิ่มแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะยังไงอนุมัติไหมใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าเขาก็รับปากว่าจะพยายามเร่งรัดให้ทัน
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
อ่ารับปากแล้ว
เออเพราะถ้ายิ่งขยายอาจจะแบบว่ายิ่ง
อันนี้ ครับ
ยิ่งดูสอกเขาว่าจะบานปลายนะคะ
อืม
นั่นแหละฮะ
ครับ
อืม
แล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องพรกฉุกเฉิน
มี อืม ครับ
หลายฝ่ายก็ โดยเฉพาะที่ฝ่ายค้าน
ครับ
และท่านประธาน
อ่า
ต้องก็เห็นด้วยว่าควรยกเลิก
อืม
อ๋อครับผม
เพราะแม้มีไว้ก็ไม่แม้มีไว้ก็ ไม่ได้สามารถที่จะทำให้ผู้ชุมนุมได้ หยุดชุมนุมได้
ค่ะ
อ่า ครับ
แต่มันจะเกิดผลเสียมากกว่า
อืม
อืม
ซึ่งอันนี้ก็จะเสนอรัฐบาลไป
ค่ะ
ครับผม
นะครับแล้ว
ไอตัวค่ะ
อาจจะนะแล้วประเด็นต่อมาอื่นๆก็คือ
ในใน ค่ะ
เรื่องอื่นใดถ้าเปิดสภามาแล้วเนี่ย
ครับ
อืม
มันจะมีข้อเสนอแนะ หรือมาตรการใดที่ควรจะทำให้บ้านเมืองคลี่คลายได้ก็แต่ละพรรคก็เสนอยติเข้ามาได้เลย
ก็ทำ
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้
แก้
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นหลักๆสามเรื่องที่จะมีการพูดคุยกัน
ครับ
ครับ
ในการประชุมสมัยวิสามัญถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับหรือ
อืม
อืม
นอกเหนือจากนี้ก็สุดแท้แต่แต่ละพรรคจะเสนอเข้ามาเช่น บางพรรคอาจจะเสนอให้นายกรัฐมนตรีพิจารณาลาออก
อืมค่ะ
อันนี้ก็แล้วแต่
ครับ
อ
นะครับ
อ๋อครับ
ืม
อ่าทีนี้แก้ไขรัฐธรรมนูญนะฮะในข้อที่ในประการที่สองเนี่ยเอ่อลงลึกไปว่า มาตราไหนบ้างครับที่จะแก้ไขกันครับ
อ๋อก็เป็นยติเดิมที่เรายื่นค้างไว้นั่นแหละ
ครับ
อืม
หกยตินั่นแหละ
ค่ะ
อืม
ก็หกยติเดิมนั่นแหละครับที่
ครับ
อืม
เอามาโหวตซะ
ค่ะ
ครับ
คุณจะรับหรือไม่รับยังไงก็โหวตกันในหกยตินั่นแหละ
อืม ค่ะอย่างน้อยก็มีความเคลื่อนไหว
อืม
มีความคืบหน้าเนาะ ดีกว่าแบบว่าขอถ่วงเวลา
ครับ
เอ่อ พิจารณาต่อไปอย่างนี้ มันก็ไม่รู้สักทีว่าสรุปรับไม่รับแล้วมันจะมีผลยังไงต่อใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับใช่ครับ
อย่างเมื่อกี้ที่คุณสุทินพูดถึงเรื่องของการเสนออยากจะทั้งฝ่ายค้านและประธานรัฐสภาเนี่ยเสนอว่าอยากให้มีการยกเลิกพรกฉุกเฉิน อันนี้คือพรกฉุกเฉินในตัวสถานการณ์ร้ายแรงหรือว่าพรกฉุกเฉินปัจจุบันคะ
อันนี้ ใช่ใช่ใช่ จากการร้ายแรงนี่แหละ
อ๋อ
นะดูเหมือนว่าท่านนายกและท่านประธานท่านก็ ปรารภกับทางรัฐบาลแล้วด้วย
อื
ครับ
ม
แล้วก็ ทางฝ่ายค้านเราเสนอแบบนั้นท่านประธานชวนท่านก็เห็นด้วย
ครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็น มันก็เป็นเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัติเรา
อื
ซึ่งจะต้องเสนอเข้าไป
ม
รัฐบาลเขาจะเอาไม่เอา ก็ว่าอีกเรื่องนึงแต่ว่าเห็นตรงกันนะ
อืม ค่ะ แล้วอันนี้คือเสร็จสิ้นการหารือร่วมกันหมดแล้วใช่ไหมคะในวันนี้
ครับครับครับก็หลักๆอยู่แค่นี้แล้วก็มีเพิ่มเติมนิดนึงก็คือว่าการเปิดอภิปรายเที่ยวนี้ไอ้การเปิดวิสามัญเนี่ย
ค่ะ
เราก็คงใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ที่สุด
อืม
คงไม่ หลีกเลี่ยงในการที่จะมาทะเลาะเบาะแว้งกัน
ค่ะ
นะครับเราก็จะเอาเฉพาะสาระ ที่มันจะช่วยคลี่คลายปัญหาบ้านเมืองให้ได้
อืม ค่ะ อย่างจุดยืนของทางพรรคเพื่อไทยเองก็ดีหรือว่าทางฝ่ายค้านเนี่ยต่อการชุมนุมที่เกิดขึ้นเนี่ยอยากให้คุณสุทิน อ่า พูดถึงจุดยืนของ ของฝ่ายค้านหน่อยค่ะว่าเห็นยังไงบ้าง
อ๋อเราก็เห็นว่าหนึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน
ค่ะ
ที่ทำได้ ประการที่สองเราก็เห็นว่า
อืม
ผู้ชุมนุมก็ อยู่ในกฎ ระเบียบ แล้ว
อืม
ครับ
ยังไม่มีอะไรเป็นละเมิด
อืม
หรือไปทำความเสียหายให้กับทรัพย์สินสาธารณะ เพราะนั้นก็ ควรที่จะให้เขาใช้สิทธิพื้นฐานต่อไป
อื
ถ้าพบว่ามีกรณีใดที่ไปละเมิดกฎหมาย
ม ค่ะ
ก็ได้ดำเนินการได้ภายใต้กฎหมายปกติ
อืม
และให้ความเป็นธรรมในการที่ควรจะให้เขาได้ต่อสู้คดีแบบตามระบบปกติ
อืม ค่ะ อืม
ครับ
ตามปกติแล้วสมมติว่าวันพรุ่งนี้มีการเสนอเรื่องขอเปิดอ่าสภาสมัยวิสามัญเข้าที่ประชุมครม.ค่ะมันน่าจะเป็นกี่วันถึงสามารถที่จะเปิดได้อะคะ
อันนี้เราตอบไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ขั้นตอนการทูลเกล้า
อื
ไม่รู้จะทูลเกล้ากี่วัน
มค่ะ ค่ะ
อืม
ครับ
แต่ก็ต้องก่อนวันที่หนึ่งพฤศจิกายนประชุมสภาสมัยสามัญแน่นอน
ใช่ใช่ใช่ก็ต้อง ใช่ก็ต้องก่อนสมัยสามัญ
ครับ
อ๋อ
ซึ่งจะกี่วันเราก็คิดว่ามันมันเป็นประโยชน์
อืม
อืม
เราคิดว่าปล่อยเวลาทิ้งไปวันสองวันอาจจะเสียหายได้
ครับ
ค่ะ
อืม
ครับ
แล้วการประชุมสภา
สถานการณ์มัน
ค่ะ เชิญค่ะคุณสุทินค่ะ
แม้แต่วันสองวันสถานการณ์มันอาจจะเลวร้ายเกินกว่าที่เราคิดก็ได้
อืม
เพราะนั้นจึงอย่าไปไม่อยากให้คิดว่า อ๋อมันจะเปิดสภาอยู่แล้วเปิดทำไมอันนี้ เวลาทุกขณะที่มีค่าท่านชวนท่านก็บอกงั้น
อืมเร็วที่สุดก็น่าจะดีที่สุดกับทุกฝ่าย
อืม ครับ เชื่อว่าเจอคำถามนี้มาแล้วฮะให้คุณสุทินตอบอีกทีที่บอกว่าการเปิดประชุมเนี่ยมันมันดูมีความจริงใจหรือเปล่าเป็นเพียงแค่ลดทอนสถานการณ์การชุมนุมลดแรงกดดันเท่านั้นหรือเปล่าครับ
คงไม่หรอกครับผมว่าการไม่เปิดสภาเนี่ย การไม่มีสภาเนี่ย
อืม
มันจะทำให้รัฐบาลทำอะไรได้ตามอำเภอใจ
อืม
แต่ถ้าพอมีสภาซึ่งกำกับอยู่เนี่ย
ครับ
ผมว่ารัฐบาลก็คงจะทำอะไรที่มันนอกลู่นอกรอยยากอันที่หนึ่งอันที่
ค่ะ
อืม
สอง การเปิดนี่เราก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนเช่นเรื่องรัฐธรรมนูญอย่างเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้น หลายๆเรื่อง แม้กระทั่งเรื่องพรกฉุกเฉินอย่างเงี้ยไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นการไป ต่ออายุหรือไป ไปเล่นละครกันไม่ได้ฮะ
อืม
วันนี้นี่คงไม่มีใครไปคิดที่จะทำเรื่องที่ไม่จริงใจหรอก
ค่ะ
เพราะ
อืม
สังคมเขากำลังดูอยู่มากๆแล้วในอารมณ์อย่างนี้เนี่ย
ครับ
ไปล้อเล่นคิดว่าคงไม่ได้
อืม
นะฮะ
อืม ครับ เอ่อแล้วประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการเอ่อปิดสื่อนะฮะในบางสื่อช่วงนี้ที่มีหนังสือแบบว่าเหมือนหนังสือเตือน
ครับ
นะครับรวมไปถึงช่องทางสื่อสารออนไลน์อะไรแบบนี้ได้มีพูดการพูดคุยเรื่องนี้ไหมครับ
ก็ก็พูดนะฮะวันนี้เราก็พูดเลขาธิการพรรคเพื่อไทยก็หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดว่าการปิดสื่อวันนี้เนี่ย
ครับ
หนึ่ง มันไม่สมควรด้วยเหตุผล
อืมครับ
สองเป็นการละเมิดสิทธิสาธารณะด้วย
อืม
และสามเนี่ย เราก็ต้องเขาก็ต้องข้อสังเกตว่า มันไม่ใช่จะทำให้สถานการณ์ดีขึ้น
ครับ
การปิดสื่อนี่ยิ่งจะทำให้สถานการณ์แย่ลง
อืม
เพราะฉะนั้นรัฐบาลไม่ควรทำ
อืม
นะ
ค่ะ มันยิ่งอาจจะแบบว่าทำให้อุณหภูมิการเมืองมันยิ่งร้อนระอุขึ้นมาอีกใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
อืม ค่ะแล้วในเรื่องของที่มีเหตุการณ์การสลายการชุมนุมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะทางฝ่ายค้านคือมองยังไงบ้างคะ
ครับ ไอ้นั้นเราเคยพูดมาแล้วว่ามัน เอ่อไม่มีเหตุผล
อืม
เพราะว่าผู้ชุมนุมเขาก็จะสลายตัวอยู่แล้ว
ค่ะ
เขาก็สลายของเขาอยู่แล้วแล้วเขาก็ยังไม่ได้ไปละเมิดอะไร
อืม
อืม
เขายังไม่ได้มีท่าทีที่จะไปรุนแรงทำลายทรัพย์สินหรือคุกคามบุคคลหรืออะไร เพราะนั้นเขาก็ชุมนุมโดยสงบ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นแล้วก็ก็เวลาที่จะจบเขาก็จะจบของเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
ไปใช้มาตรการนั้นเราถือว่าไม่ไม่เหมาะสม
อืม อืม เพราะ
แล้ว
ค่ะ
ไม่เกิดผลดีด้วย
อืม
ครับ
รัฐบาลคงไปที่ประจักษ์แล้วว่าใช้มาตรการอย่างนั้นเนี่ย ทำให้วันต่อมาเป็นอย่างไร
อ่า มีคนมาเพิ่มขึ้น
นะฮะ ครับ
อืม ซึ่งในในส่วนตรงนี้ค่ะ สมมติว่าถ้าเราเปิดประชุมสภาวิสมัยวิสามัญแล้วเนี่ย ตรงนี้เราสามารถที่จะโหวตในเรื่องของรับไม่รับหกญัตติได้เลยใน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 การประชุมครั้งนี้เลยใช่ไหมคะ
เราคิดว่าอยากให้เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ว่าทางกรรมาธิการชุดนั้นเขาจะ พร้อมหรือเขาจะพิจารณาเสร็จหรือยัง
อ๋อ
ซึ่งเขาก็รับปากเบื้องต้นเขาจะพยายามทำให้ทัน
อ่า
แล้วทันก็คือโหวตเลยล่ะครับ
อืม
ค่ะ แต่ถ้าไม่ทันก็คือต้องเข้าที่ประชุมสมัยสามัญ
ใช่ครับซึ่งเราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น
อ่าเพราะว่ามันจะมี
อืม
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อีกหนึ่งฉบับของทางไอลอที่ที่จะเข้าทันรอบนี้ไหมคะ หรือว่ายังไง
ไอรอนี่รู้สึกเขาจะบรรจุสิบสองพฤศจิกายน
โอ้
ครับ
ซึ่งก็จะไม่ทัน
บรรจุสิบสองพฤศจิกายน
อืม
ไม่ทันแต่ว่า
ไม่ทัน
ไม่ทันมันก็มีผลผลดีผล ผลดีอยู่เหมือนกันว่า ร่างไอรอก็ถือว่าเป็น เป็นร่างไม้สองไว้
ค่ะ
อือฮะ
ถ้าสมมุติว่าถ้าพวกนี้ตกใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าร่างเขาเราตกเพราะฉะนั้นเราก็หยิบยกร่างไอรอขึ้นมาที่หนา
อืม อืมในสมัยถัดไปซึ่งประมาณช่วงกลางปีหน้า
อ๋อ
ก็ก็พฤศจิกายนนี่แหละ
อ๋อเหรอคะ
อ๋อ
ตอนนั้นแหละ
อ่า
คือไอ้ตัวนี้ตัวหกยติเดิมเนี่ย
ค่ะ
เราถึงอยากให้โหวตในวิสามัญ
อืม
ถ้ามันตกในวิสามัญ
อืม
สิบสอง ก็เอาไอ้รอขึ้นมาพิจารณาเลยสิบสองพฤศจิกา
อื
อ๋อ
แต่ถ้ามันไปหกร่างนี่ถ้ามันเลื่อนไปโหวตในสมัยสามัญ
ม ค่ะ
แล้วมันตก หรือเขาไม่รับ
ค่ะ
มันก็จะมีผลทำให้ร่างที่มีหลักการเดียวกันตกด้วยคือไอลอก็ตกด้วย
อ๋อ
อ๋อ
ซึ่งอันนี้ เราเราวิตกตรงนั้นมาก
อืมอืม
อย่างไรก็ต้องให้ร่างของไอลอหรือของประชาชนเนี่ยอย่าตก
อืม
อื ม
ถ้าร่างของพวกเราตกก็ยังมีลุ้นคือเอาร่างของไอลอขึ้นมาที่ไหนอีก
เห็นว่าต้องการที่จะบรรจุวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าสิบสองพฤศจิกายนเขาบรรจุแล้ว
สิบสอง
สิบสอง
เขาบรรจุแล้วสิบสองพฤศจิกายน
อ๋อโอเคเร็วกว่าเดิม
อืม แล้วในกำหนดการการประชุมเดือนหน้าเนี่ยค่ะ คุณสุทินอยากให้ให้เอ่อแจ้งอีกทีได้ไหมคะว่ามันจะมีการอ่ะประชุมอ่าสามัญคือหนึ่งพฤศจิกายนแล้วมีวันไหนอีกนะคะ
เปิดหนึ่งพฤศจิกายนแต่ว่า
ค่ะ
เริ่มประชุมได้คงเป็นวันพุธคือพุธที่สี่
อืม ค่ะ
พุธที่สี่ แล้วก็ เป็นพุธพฤหัสพุธพฤหัสไป
อ
ครับ
เรื่อืงราวสำคัญก็
ม
นี่แหละครับก็จะเป็นเรื่องของ ร่างกฎหมายของไอลอ
ค่ะ
แล้วก็ไม่แน่ด้วยวันนี้ฝ่ายค้านเองกำลังดูกันอยู่ว่าอาจจะอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเลย
โอ้โฮ
อืม
เกี่ยวกับเรื่องที่แก้ปัญหาสถานการณ์วันนี้ล้มเหลว
อืม ค่ะ
ครับ
แสดงว่าเดือนหน้านี่ก็ แหม เกมในสภาก็จะมีความ อ่าร้อนระอุ
เข้มข้น
ร้อนขึ้น
อาขึ้นมา
คุกรุ่นขึ้นมาแน่นอน
ใช่ใช่
นะคะ
อืม
ใช่
ได้ค่ะอ่าคุณสุทินมีอะไรอยากจะฝากหรือว่าชี้แจงกับพี่น้องประชาชนอีกไหมคะ
ครับ
เชิญเลยค่ะ
ผมว่าวันนี้เนี่ย สถานการณ์หลายอย่าง มันคิดให้รอบคอบแล้วเนี่ย มันมาอยู่ที่ตัวนายกรัฐมนตรีคนเดียว
อืม ครับ
ที่จะแก้ปัญหาได้
ครับ
อืม
เพราะผู้ชุมนุมเขาก็เล็งมาที่ว่า หนึ่งแก้ไขรัฐธรรมนูญสองก็ตัวนายกรัฐมนตรีลาออก
ค่ะ
อืม
ถ้ายังไงรัฐมนตรีถ้านายกรัฐมนตรีไม่ลาออกผมว่ายังไงก็ไม่จบ
อืมครับครับ
อืม
ผมคิดว่าไม่จบ
อาเพราะว่า
ครับ
เรื่องรัฐธรรมนูญอาจจะช่วยให้เบาลง
อืม
ค่ะ
แต่ว่าถ้านายกคนเดิมยังอยู่นี่
อืม
ก็เชื่อว่าจะสถานการณ์ก็ยังเป็นอยู่อย่างนี้
ค่ะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้น
อ่ะ
ผมว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยตัดสินใจ เสียสละเนี่ย ภาวะบ้านเมืองก็จะเข้าสู่ปกติ
อืม ค่ะ
อืม
แต่อะ
แล้วก็มาร่างรัฐธรรมนูญกันซะ
ค่ะ
ครับ
รัฐธรรมนูญก็ร่างไปแล้วก็ นายกก็เปลี่ยนใหม่ซะ
อืม เลือกตั้งใหม่
อืม
นั่นแหละ ฮะ
อืม
อืม
ก็ก็สรรหากันใหม่ตามรัฐธรรมนูญ
อืม ค่ะ
ครับ
อืม แต่แต่อาจจะเป็นไปได้ยากไหมคะ
นั่นแหละ
เพราะว่าในประวัติศาสตร์ไทยนี่เราไม่ค่อย ไม่ค่อยเห็นเลยไหมคะ สำหรับการลาออกของนายกรัฐมนตรีไทย
ก็
มีนะครับ
มียุบสภา
อืม
ก็มีก็มีในประวัติศาสตร์ให้เห็นว่าสิบสี่ตุลาเนี่ย จอมพลถนอมไม่ลาออก ก็เลยเกิดปัญหาพิปโยค
อืม ครับ
พฤษภาธมิฬท่านสุจินดาไม่ลาออก
อืม
อืม
เลยเกิดปัญหาพิปโยคแต่ตอนพลเอกชวลิตยงใจยุทธเป็นนายกนี่
อืม
ค่ะ
ก็มีประชาชนเดินขบวนเหมือนกัน
ครับ
ยังไม่ลุกลามขนาดนี้
อืม
ท่านลาออกเพื่อตัดชนวน
อ๋อ
อื ม
นะปีนั้นนะ ท่านลาออกแล้วก็สภาก็เปลี่ยนแบบ โดยดีครับก็รู้สึกจะเป็นท่านชวนเป็นต่อหรือท่านบรรหารนี่แหละ
อื
อืมอืมอืม
มๆ สถานการณ์
ครับครับ
อันนั้นก็เป็นการ
มันก็ดีขึ้นอืม
สถานการณ์ก็เดินไปได้ครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าพลเอกชวลิตไม่ตัดสินใจอย่างนั้นอาจจะเป็นวันมหาวิปโยคอีก
อีก
อามัน
วันหนึ่งเติม
ครั้งหนึ่ง
อาจจะซ้ำรอย
เข้ามาในประวัติศาสตร์ ใน
อืม
อืม
ประวัติศาสตร์อาจจะมีวันนึงซึ่งบันทึกขึ้นมาอีกก็ได้
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่วันนี้เนี่ยผมถึงบอกว่า ผมบอกให้ท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยผมอภิปรายในสภาแล้ว
ครับ
แนะนำว่าท่านไปศึกษาสิ
อืม
สิบสี่ตุลาน่ะทำไมมันเกิด
ครับครับ อืม
ก็เพราะนายกดื้อเท่านั้นแหละ พฤษภานี้ก็นายกดื้อ แต่ตอนพลเอกชวลิตนายกไม่ดื้อมันก็เลยไม่เกิด
อืม อืมครับ
นั่นแหละมันมีประวัติศาสตร์ให้ได้ศึกษาอยู่
ครับก็เป็นการยกเคสเปรียบเทียบกันเนาะนะครับ
ครับ
นะครับอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณสุทินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้านนะครับ
ครับ ครับผม ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
อ่ะเราสัมภาษณ์ทางฝ่ายค้านไปแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าก็จะได้สัมภาษณ์ของทางฝ่ายรัฐบาลกันบ้างนะครับก็เรียกว่าเปิดนะฮะให้ฟังกันทั้งสองฝ่ายนะครับ